เอาสวัสดีครับมื้อนี้ มีเมนูเด็ดครับมาแนะนำครับ ลองเบิ่งครับซอยจุพี่น้องซอยจุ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 มาอ่ะ ลองเบิ่งครับพี่น้องมันมันครับมื้อนี้มันมัน ได้ซอยจุมากิน อ่ะ ซิมแก้วมันกัน ขมปิดปะ ขมแห้งขมแห้ง ก็มีเขาน้ำเนาะ ได้ครับเพียว มากินครับ แล้วก็ได้ครับ ผักหอมเปรย์เนาะภาษาอีสานผักหอมเปรย์หรือภาษากลางก็ผักชีลาว กินเขาน้ำครับมันจะบ่แสบท้อง กินเขาน้ำครับยังบ่แสบท้องอ่ะครับมึง เด็ดๆมาครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลย ลำลำไปเรื่อยครับมึงเนี่ย มันมาเลยโอ้ย ตอนมึงไงมา เม็ดคุณเม็ดพี่น้องเม็ดคุณเม็ด <laughs> นะโอ้ เจ้าก็คมผักคมเนี่ย หมกเกลือ กินข้าวน้ำพี่น้อง มาเลยกินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวแรงเลยเดี๋ยวนี้ ตอนนี้อะไรเงี้ยมันแหลก <laughs> สุดยอดพี่น้อง ตอนนี้เม็ดคุณเม็ดเลย เกียวครับเกียว คำเขาคำนี้ครับ <laughs> ฮะ อืม เห็นแต่เขาเจ้ากินนะโอ้ส่งเป็นแต่แซ่บแท้เดี๋ยวลองซื้อมากินลองเบิ่งดูเป็นจั่งใด คำไงดูแต่ละตอนเบิ่งดูเป็นจั่งใดพี่น้อง ตอนไง ใส่ผักน้ำตัว เหล่าผักใส่แบบนี้เฮ้ย คักแน่ตัว เหล่าผักใส่ กินน้ำกันครับพี่น้องโอ้ เสียบๆ อื้อหือ เขาก็โอ้เผ็ดดี มีหอดผักสะระแหน่เนาะ บุคคลเด้อ มีแต่สมุนไพรครับพี่น้อง หลายแห่งเลย <laughs> อืม เด็ดได้ไหมปะ สุดยอดเฮีย กินเขาอะ ใส่ผักจังน้อยแบบครับ กินพริกมวยพร้อมแล้วทำด้วยเผ็ด เอา แกมผักได้ ใส่เบิ้งพี่น้อง ลาวผักใส่คักเลย กินมันลงไป มาเด้อมาเด้อปฏิว่ากินอ้างกันอีกละบ่เอื้ออีกละบ่แม่นเด้ ถือว่าเอื้อนเราเด้อเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ลาผักเพียวเสียงหน่อยมัน เพิ่มดูครับ ลาวใช่เลย ทำยังไงเลย <laughs> แซ่บๆพี่น้อง โอ้ เหล่าพักไปน้ำครับพี่น้องสมุนไพร นี่จึงยำไปได้เสียบนะพี่น้อง <laughs> จะเสียบจังไงวะ เอา เอาเหล่าพักไปเลยไม่ต้องปลอมเลยครับยัดไปรถยัดไปรถ เปิดพิสดาร <laughs> คำเขาคำยังไงตุยเขา ต้องกินเขาน้ำครับมัน จังสิบ่สบายท้อง จังบ่ควรท้องบ่สบายท้องนะ
ไม่กินแล้วนะ แบงค์
แซ่บๆไปไหนพี่น้อง เขาท่าของมันอยู่ไปเห็นแล้วเขาจะกินไหมเขาท่าเขาท่า เห็นแต่พญเยลี่เนาะช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงกิน ครับตอนไหน ขาดบ่ได้แล้วแล้วว่ะแนวมันนี่ <laughs> บายเนาะนะบอลรับบาย แก้วขมๆเลย อ้ว <laughs> ลมดันเลยทัว เอา อืม ข่าวว่าแล้วพี่น้องอิ่มหน่อยเดี๋ยว เบิ่งเลยแหละไป บ้ากันเด้ออย่าว่าบาปเด้อกินบ่เอื่นกัน <laughs> แซ่บแพงอีดีพี่น้อง เหลือหลายเติบเอา สุดยอดแห้ง ขมอำลำ อ่ะอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยครับเด้อลำลำไปรวยพี่น้องเอาสวัสดีครับ